วัดม่วงบางแคตั้งอยู่ติดคลองภาษีเจริญ เขตบางแค จังหวัดกรุงเทพมหานคร สร้างขึ้นเมื่อปลายสมัยรัชกาลที่สอง พ.ศ. สองพันสามร้อยหกสิบหก โดยมีพระภิกษุรูปหนึ่งนามว่าหลวงปู่เฒ่า ท่านธุดงค์พายเรืออีแปะมาด้วยตนเอง จนมาพำนักจำวัดอยู่บริเวณที่ตั้งวัดม่วงในปัจจุบัน ชาวบ้านเห็นว่าท่านจำวัดอยู่ในเรือค่อนข้างไม่สะดวก จึงนิมนต์ให้ท่านจำวัดอยู่บนบ้าน และนิมนต์ให้ท่านอยู่สร้างวัดณที่แห่งนี้ ในเวลาต่อมาชาวบ้านจึงเรียกวัดนี้ว่าวัดราชครูสิทธาราม ส่วนชื่อวัดม่วงมาจากวัดตั้งอยู่ติดคลองภาษีเจริญ ซึ่งเป็นเส้นทางลำเลียงพืชผลทางการเกษตรสู่พระนคร เมื่อมาถึงบริเวณหลักสองคลองจะตื้นเขิน ทำให้ไม่สามารถสัญจรต่อไปได้ ต้องนำผลไม้มาตากบริเวณลานวัด ซึ่งส่วนใหญ่เป็นมะม่วง และอาจมีบางส่วนสุกงอมจนเน่าเสีย ทำให้ส่งกลิ่นโชยไปทั่วบริเวณ ชาวบ้านจึงเรียกวัดนี้ว่าวัดมะม่วง ซึ่งในเวลาต่อมาก็กลายเป็นวัดม่วงในปัจจุบัน ช่วงปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ วัดได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา หรือที่แปลเป็นภาษาสามัญก็คือพระมหากษัตริย์ได้พระราชทานที่ดินแก่สงฆ์เพื่อใช้เป็นที่สร้างพระอุโบสถ ทางวัดจึงได้สร้างพระอุโบสถหลังใหม่ขึ้นมา มีสองชั้น กำแพงกุด้วยกระเบื้องเคลือบลายเทพพนม ประตูด้านหน้าและหน้าต่างลงรักปิดทองอย่างปาณีต ส่วนพระอุโบสถหลังเก่าเป็นที่ประดิษฐานรูปจำลองของหลวงปู่ทวดและหลวงปู่เฒ่า ซึ่งหลวงปู่เฒ่าเป็นเจ้าอาวาสรูปแรกของวัดม่วง ต่อมาวัดม่วงได้มีการสร้างพระเครื่องรูปหลวงปู่ทวดไว้ในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้า โดยมีหลวงปู่ทิมวัดช้างให้มาเป็นประธานในพิธีจัดสร้าง และปลุกเสกร่วมกับพระเกจิที่เก่งๆอีกหลายท่าน เช่น หลวงพ่อเขียนวัดถ้ำขุนเนน หลวงพ่อนอวัดกลางท่าเรือ หลวงปู่นาควัดระฆัง หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก หลวงพ่อเต๋วัดสามงาม และหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมเป็นต้น พระเครื่องของวัดม่วงบางแคล้วนมีประสบการณ์เรื่องแคล้วคลาดปลอดภัย และเมตตามหานิยมเป็นหลัก ที่สำคัญคือพระเครื่องของดีวัดม่วงนั้น เป็นของดีที่ราคาไม่แพง มีการเช่าหาซื้อขายกันอยู่ที่หลักร้อยถึงหลักพันเท่านั้น เรื่องพุทธคุณ และความศักดิ์สิทธิ์เทียบได้กับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้รุ่นแรกที่ราคาหลักแสนหลักล้านกันเลยทีเดียว มีอุบัติเหตุรถชนและถูกยิงอยู่หลายเคสที่รอดตายราวปาฏิหาริย์เพราะว่าในคอคล้องพระหลวงปู่ทวดของวัดม่วงบางแค หลวงปู่ทวดวัดม่วงบางแคนับเป็นของดีอีกหนึ่งอย่างที่คนทั่วๆไปอย่างเราๆ สามารถเป็นเจ้าของได้ไม่ต้องไปเช่าหาพระหลักแสนหลักล้านก็สามารถมีพระเครื่องดีๆเกจิเก่งๆมากด้วยพุทธคุณเมตตาและแคล้วคลาด